สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักชาวราศีกันย์ทุกสถานะเลยค่ะ จะเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของคนโสด คนคุยไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่สำหรับชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดในราศีกันย์ โบจะนับตามชาร์ตเกิดของ โหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคมจ้ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ชาวราศีกันย์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ชาวสองราศีกันย์ทุกคนจ๋าส่องกันแบบเงียบๆนะ เพราะว่าเท่าที่ดูจากราศีกันย์ในช่วงระยะนี้เนาะเขาค่อนข้างที่จะอินดี้พอสมควรเลย <laughs> นะเราส่องกันเงียบๆนะ เราส่องกันแล้วเราไม่ต้องไปบอกเขานะว่าเราไปรู้เรื่องอะไรมาจากคลิปคุณโบอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าช่วงระยะนี้ความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาวราศีกันย์ขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะคะว่าในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ค่ะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้น energy ด้านนี้หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสิ่งที่ดีๆ ให้น้อมรับพรไปและการน้อมรับพรนั้นๆนะคะ พิมพ์ซ้ำขึ้นมาได้เลยค่ะที่คอมเมนต์บอกว่าน้อมรับพรนะ เพราะอะไรก็ตามที่ดึงดูดคุณมาดูคลิปนี้เท่ากับว่าคุณจะต้องได้รับพลังงานนั้นๆ โดยเฉพาะพลังงานด้านดีนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่คลิปโอเคนะ เริ่มกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีกันย์ เรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงระยะนี้คุณเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีกันย์เนาะ พวกคุณเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีกันย์ช่วงระยะนี้ คิงดาบมาเลยเนาะ <laughs> เห็นไหมพอพูด <laughs> อุตส่าห์บอกว่า ให้นิ่งๆกันไว้นะ ใครที่เป็นชาวสอง ฟาดมาเลยเห็นไหมฟาดมาเลยบอกได้เลยว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้อินดี้นะ เพราะอะไรเพราะเขาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานและไพ่ราศีเขามาเลยเห็นไหม ราศีกันย์ไพ่ราศีคุณมานะ The Hermit เนี่ยขออนุญาตบอกนิดนึงนะคะ ชาวราศีกันย์เนาะในช่วงระยะนี้คุณค่อนข้างที่จะ นิ่ง เงียบ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว คุณตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาทอง ตั้งใจทำงานนะโฟกัสเรื่องการทำงาน นะคะ มีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงระยะนี้นะ ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ไหมรู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์แบบ ใครเข้ามาในช่วงระยะนี้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะจริงจังกับใคร หรือว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้ใคร หรืออาจจะช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนจำศีลนะคะเหมือน <laughs> เหมือนจำศีลอยู่ เพราะว่าไพ่ราศีขึ้นมาเนาะไพ่ The Hermit เนาะอาจจะมีการคิดทบทวนนะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตอยากอยู่คนเดียวเริ่มเบื่อหน่ายมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะชาวราศีกันเนาะในช่วงระยะนี้ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าเราจะเริ่มต้นกันเนาะเรื่องราวของความรักจะเริ่มต้นจากคนที่สถานะโสดก่อนนะคะแล้วก็มาที่คนคุยไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะ ขออนุญาตดูไพ่เปิดไพ่ให้แก่คนที่เกิดในราศีกันคนโสดในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมนิดนึงว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะคนโสด ใบแรกก็ขึ้น The Tower เลยเอาสิเอากับเขาสินะ คนโสดเป็นไงบ้างคะ โอ้ my god คนโสด คนโสดคุณรีบทลายกำแพงของคุณออกมาได้แล้วนะ โอ้ คนโสดทำไมอ่ะทำไม ได้ไพ่ราศีเราขึ้นมาอีกแล้วได้ไพ่ราศีกันขึ้นมาอีกแล้วนะควีนเหรียญโอ้ยสวยและรวยมาก เธอลงมาเถอะเดี๋ยวเธอขึ้นคานเธอลงมาเถอะนะทั้งหนุ่มทั้งสาวราศีกันเลยคนโสดนะอันนี้ ขอบอกนิดนึงนะคะถ้าคุณพลาดโอกาสนี้ไปคุณอยู่บนคานแน่นอนค่ะโสดสวยและรวยมากต่อไปนะคะ <laughs> นะ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณ เจอปัญหาหนักมาพอสมควรเนาะเพราะไพ่ The Tower ขึ้นอะ เนาะคนโสดเจอเรื่องหนักๆเรื่องราวหนักๆนะให้ความรู้สึกกับใครไปแล้วรู้สึกว่าไม่ได้สิ่งนั้นกลับมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคาดหวังค่ะกับคนที่เคยคุยกันไว้แล้วก็เอ้ยมันไม่เป็นอย่างที่หวังอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมา อยู่ที่ตัวเองมาทำให้ตัวเองเป็น The Emperor นะคะเป็น perfect นี้ตามนิสัยลักษณะนิสัยของตัวเองเลยชาวราศีกันเป็นชาวที่ perfect ไม่รู้จักจบจากสิ้น perfect อยู่นั่นแหละ perfect จนแบบว่า perfect จนแบบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อะค่ะ ติดเป็นลักษณะของ คนที่ รู้สึกว่าตัวเองจะต้องแบบ เติมเต็มให้ตัวเองตลอดเวลาค่ะโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเติมเต็มก็ได้นะมันมีความเป็นแม่สูงนะคะคนเกิดราศีกันมันมีความเป็นแม่สูงอะมันก็เลยดูดิไพ่ควีนขึ้นไพ่คุณขึ้นแบบควีนอันนี้ก็ไพ่คุณอันนี้ก็ไพ่คุณก่อนหน้านี้ก็ไพ่คุณซึ่ง มันบอกได้เลยชัดเจนว่า ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณต้องรับความเป็นตัวตนของคุณได้ค่ะคนโสด เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วไม่ปรับไม่จูนไม่อะไรใดๆกับคุณเลยไม่เข้าหาคุณก่อนคุณก็ไม่เอาต่อให้คนคนนี้จะบอกว่านะมีคนที่เป็นในลักษณะคู่ของคุณเข้ามาแล้วนะคะช่วงนี้นะชาวราศีกันเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้วด้วย โอ้ เขาเข้ามาในช่วงระยะเวลา2สัปดาห์ที่ผ่านมา2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณเองแบบไม่ทันได้ตั้งตัวหรอกเพราะเขาเข้ามาในลักษณะของ เพื่อน เพื่อนฝูงหรือคนที่ รู้จักกันแบบโดยกระทันหันนะคะปุบปับกระทันหันแบบอยู่ๆก็เฮ้ยหรือบางคนอาจจะทักมาผิดโทรมาผิดหรืออะไรมาผิดแล้วอยู่ๆก็มาดิวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคนโสดนะ มีเกณฑ์ได้กลิ่นของคนมีคู่ค่ะได้กลิ่นของคนกำลังจะมีคู่ได้กลิ่นของคนที่กำลังจะลงจากคานด้วย ชาวราศีกันย์ นะเพราะฉะนั้นใดๆแล้วก็อะไรที่เคยเจ็บปวดมันเจ็บจนสุดแล้วก็ลืมๆมันไปซะเปิดใจได้แล้วนะแต่ใครที่คบราศีกันช่วงนี้ต้องทำใจหน่อยนะเพราะเขากำลังเข้าอยู่ในภวังค์ของคนแบบ คนรักสันโดษคนอินดี้คนที่โฟกัสที่ตัวเองอะค่ะนะก็ confirm นะคะว่า ไพ่ Queen มา Queen มาคุณจะมีคู่กำลังมีคู่เข้ามาเตรียมลงจากคานนะคะนะก็ขอให้ชาวราศีกันสมหวังกันนะแล้วเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะหลักๆแล้วจะเป็นชาวธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกมีนกรกฎพิจิกแล้วเพิ่มเติมนิดนึงก็คือชาวราศีเมษและราศีกันด้วยกันเองมีมิถุนด้วยนะคะนะยังไงก็ลองดูนะคนโสดนะย้ำนิดนึงเนาะว่า คุณต้อง open mind เนาะ open เปิดใจได้แล้วเนาะชาวราศีกันเนาะ ไปค่ะไปกันต่อที่คนที่มีคนคุยใหม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีกันเป็นยังไงบ้างคะโอ้อยากร้องเพลงให้ชาวราศีกันจังเลยแต่ไม่รู้ว่า จะร้องเพลงอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าไพ่ดูนิดนึงว่ามันเป็นเพลงอะไรอุ้ย มันเป็นเพลงอะไร อุ้ยไพ่ใบแรกขึ้น พ่อหนุ่มน้อยและแม่สาว perfect <laughs> โอ้ยเธอไพ่ The Lover ขึ้นตอนนี้อยู่ในโหมดคลั่งรักกันเหรอฮะ คนโสด คนคุยไม่ชัดเจนคุณอยู่ในโหมดของคนคลั่งรักดูดิ ดูดิดูดิ โอ้ยตายแล้ว คุณหนีเขาไม่พ้นหรอกเอาจริงๆคุณหนีเขาไม่พ้นหรอก คุณน่ะสุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ใจอ่อนดูดิ ดูดวงเก่งนะการดูดวงเก่งเผลอๆบางคนดูดวงเป็นด้วยนะเผลอๆบางคนน่ะ ชอบนะชอบไปดูดวงตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ชอบแบบ จนดูจนแบบรู้แล้วอะว่าเป็นยังไงอะว่าจะต้องดูดวงแบบไหนอะไรชอบเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับและสิ่งที่มองไม่เห็นมันจะมีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะแวบแรกที่ผ่านเข้าหูมาคือเพลงอะไรรู้ไหม คือเพลงอะไรรู้ไหม เธอไม่ใช่แฟนจะให้แทนตัวเองว่าไง <laughs> ดูสิ มันเป็นอารมณ์นี้เลยนะ เธอไม่ใช่แฟนจะให้แทนตัวเองแบบไหน แค่คนคุยคุยคุยโอ้ยดูสิ ดูไพ่ซะก่อนดู จะให้เรียกว่าไงล่ะถ้าคุยกันขนาดเนี้ยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะสำหรับคนคุยราศีกันย์เนี่ยมีคนมาแอบส่องไหมมีคนมาแอบส่องราศีกันย์ไหมบอกเลยนะคะว่าถ้าณวันนี้คุณกำลังคุยกับใครอยู่อะค่ะราศีกันย์โดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกหรือชาวราศีกันย์ด้วยกันเองนะคะแล้วก็มีแอบมีธาตุไฟด้วยนะเมษสิงห์ธนูและเพิ่มอีกหนึ่งราศีนะคะโบเห็นกลิ่นอายของราศีมิถุนด้วย นะคะเห็นกลิ่นอายของราศีมิถุนแล้วก็พฤษภด้วยค่ะพฤษภมิถุนมีนกรกฎพิจิกเมษสิงห์ธนูเนี่ยอันเนี้ยไพ่เนี่ย มีกลิ่นของมิถุนนะแล้วก็มีราศีกันด้วยกันเองด้วยนะทีเนี้ยด้วยหน้าไพ่มันขึ้นแบบเนี้ย มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่อายุมากกว่ากัน ไม่คุณก็เขาอะค่ะมีใครคนใดคนหนึ่งที่อายุมากกว่ากันดูทรงเหมือนจะเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าแล้วผู้ชายอายุน้อยหรือบางคนก็ผู้ชายอายุน้อย ผู้ชายอายุเยอะแต่ผู้หญิงอะอายุน้อยกว่าและน้อยกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ย นะมีคนที่แบบต่างกันนะคะมีคนนึงแบบเพิ่งเริ่มต้นชีวิตแต่อีกคนนึงเป็นถึงที่ Empress แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ด้วยในความสัมพันธ์นะคะมันขึ้นไพ่ The Lover เนาะ The Lover มันแปลไปได้หลายหลายหลายแบบเนาะมันอาจจะเป็นความรักที่สมหวังก็ได้หรืออาจจะเป็นความรักที่รักซ่อนเร้นรักแอบแอบรักที่รอคอยการเปิดเผยแต่ว่าสำหรับตัวคุณนะคะชาวราศีกันย์ถ้าพูดถึงคนคุยในโหมดนี้แล้วว่าโบมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะรอปาฏิหาริย์ นะมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของการขยับสถานะเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนคุณเองกับเขาทั้งคู่อะค่ะมีความคิดตรงกัน ไพ่ของคุณนะคะมันบอกว่าตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะ ชัดเจนว่า เริ่ม มีความรู้สึกที่ดีๆให้ เยอะมากตัวคุณรู้สึกดีกับเขามาก มันกำลังก่อตัวเป็นเรื่องราวของความรักกันเลยทีเดียวนะคะแล้วสิ่งที่มันเป็นอยู่ในไพ่ของเขาอะค่ะตัวของเขาเองอะค่ะยัง รู้สึกว่าเขายังไม่เหมาะกับคุณความรู้สึกนะของเขาเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาไม่เหมาะกับคุณแล้วก็รู้สึกว่าไม่กล้า เข้าหาคุณแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างอยากจะให้คุณเริ่มต้นก่อนหมดเลยซึ่งตัวคุณเองก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดว่าณวันนี้ฉันต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนน่ะขอให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเพราะว่าฉันเองก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทั้งคู่คุณใจตรงกันและมีแนวโน้มที่ว่าจะไปในทิศทางของคนที่เป็นคู่กันจริงๆค่ะนะก็ขอให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหน้าไพ่มันเป็นพลังงานด้านบวกให้กับคุณนะคะ โอ้โห กันมีทุกรสทุกรสชาติเลยเนาะอย่างที่บอกนะ คุณอาจจะ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นโหมดของคนที่มันเนี่ยคุณมีความแบบเป็นคิงเป็นแบบอินดี้เป็นแม่เป็นพ่อเป็นทั้งแม่มีความเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะมันก็เลยมีความสุขุมมีความแบบ อดทน รอให้เขาเสมอคุณรอให้เขาแบบ อะไรได้เท่าคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่ามีรอให้มีความรู้สึกเข้ากันก็ได้เพราะตอนนี้รู้สึกความสัมพันธ์มันโอเคมันไม่ได้แย่มันไม่ได้ถูกปิดกั้นมันไม่ได้ถูก ทิ่มแทงอะไรใดๆซึ่งกันและกันแต่แค่แบบว่าเป็นโมเมนต์ของช่วงที่แบบพักเบรกให้ได้ลองแบบได้คิดถึงกันแล้วมันมีกลิ่นอายของคนที่คิดถึงกันจริงๆแล้วก็ต้องกลับมาแบบสื่อสารกันแบบหอมหวานกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโมเมนต์แบบนี้เลยค่ะนะโอ้โหนะตามนี้เลยนะถ้าไม่ใช่แฟนจะให้ถามตัวเองว่าไง นั่นแหละ ไปกันต่อที่เรื่องราวของคนมีคู่นะคะของชาวราศีกันย์กันดีกว่านะ อ่ะราศีกันย์ คนมีคู่ของคุณเป็นยังไงบ้างคะคนมีคู่คนมีคู่คนมีคู่ เหนื่อยเหรอเหนื่อยอะไรอ่ะ โอเค โอเคคนมีคู่ของชาวราศีกันย์นะคะโบเห็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความมงคลขึ้นมา คนมีคู่ในที่นี้นะคะถ้าอุ้ยไพ่ของคุณขึ้นมาอีกละ คนมีคู่ในที่นี้นะคะจะบอกว่าสำหรับคนที่ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้วนะรักกันแล้วนะให้สถานะต่อกันแล้ว อย่างน้อยๆ6เดือนขึ้นไปนะคะ6เดือนขึ้นไปนะให้เรียกว่าคนรักนะคะ โอ้โห มันมีการกลับมาของคนคนหนึ่ง มันมีเรื่องของความการสิ้นสุดและก็การกลับมาของคนคนหนึ่งซึ่งคนที่กลับมาเนี่ย เป็นคนที่ ไม่โรแมนติกเลยเนาะไม่หวานแข็งโป๊กแข็งกระดกกระเด็กอะไรอย่างเงี้ย นะเหมือนเขาคนนี้ที่กลับมาค่ะเขากลับมาเพื่อทำงานในความสัมพันธ์ และทำงานหนักกว่าเดิมด้วย เหมือนชาวราศีกันน่ะ เหมือนมีเรื่องของการแบบ ได้กลับมาพบเจอกันได้กลับมาคืนดีกันได้กลับมามันเป็นกลิ่นของคนที่เลิกกันไปแล้วก็กลับมา เป็นคู่เป็น คู่กันเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือกลิ่นอายของคนที่เกิดในราศีกันของคนมีคู่นะหรือบางคนอาจจะแบบ โกรธกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้วก็กลับมาง้อคนฝั่งตรงข้ามอะค่ะมาง้อขอคืนดีแฟนของคุณนะ มันเป็นทรงประมาณนี้แล้วเขาพยายามทำงานกับความสัมพันธ์หนักมากเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นน่ะ โบเห็นคนที่ไม่โรแมนติกไม่หวานไม่โรแมนติกไม่หวานไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นคนที่แข็งทื่อ ถึกแบบ พยายามทำงานกับความสัมพันธ์แบบให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะให้แบบกลับมารักกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวคุณก็เป็นถึง The Empress เหมือนเดิมค่ะนะราศีกันเรื่อง The Empress เรื่องความ perfect เนี่ยยืนหนึ่งเลยนะ โสดสวยและรวยมากเนาะเป็นคนแบบสวยและรวยมาก โบ มองเห็นคนที่พยายามแบบ สานความสัมพันธ์กันพยายามรักกันพยายามทำให้มันเหมือนเมื่อก่อนพยายามแบบ จูนเข้าหากันนะคะพยายามต่อติดพยายาม ร่วมกันทำงานในความสัมพันธ์เพื่อที่จะให้ มันไปต่อได้อะค่ะเพราะอะไรหนึ่งเลยคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้ก็ได้นะคะชาวราศีกันนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีนะถ้าเกิดว่าแฟนของคุณมาง้ออ่ะเหมือนมีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเนาะหรือมีเกณฑ์ที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีแต่ใดๆแล้วอะค่ะก็อย่าไว้ใจกันเยอะเนาะ อย่าไว้ใจเยอะเนาะงูขึ้นเนาะ งูมานะระวังเรื่องราวของการทรยศหักหลังพูดจาทิ่มแทงกันเหมือนเดิม นะก็แค่ระวังตรงนี้ก็ เห็นไพ่แล้วนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงเพลงอะไรรู้ไหม เพลงของอิงอ่ะเพลงนึงอ่ะ เหมือนคุณแบบพยายามจะ move on เคยที่จะ move on แล้วแต่มันก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขากลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแต่ก็พยายามร่วมกันนะก็พยายามสานความสัมพันธ์ร่วมกันทั้งๆที่คุณก็รู้แหละว่ามันก็คงไม่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วก็คอยดูบทสรุปของความรักของคุณว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมแต่ว่าคุณมองโลก positive มากเลยคุณ positive มากๆเลยเนาะแล้วก็เนี่ยเพลงเนี้ยเพลงเนี้ย ทำไมวันนี้ร้องเพลงทั้งวันเลย <laughs> นะเพลงอะไรนะของอิงอ่ะ มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนที่ยังเก็บไว้ในหัวใจ นะ ประมาณนี้ อันนี้คือโมเมนต์ของชาวราศีกันของคนมีคู่เลย ก็คุณยังเก็บเขาไว้ในหัวใจอ่ะ เขาไปเขาก็ยังอยู่ในหัวใจคุณเขากลับมา คุณก็ยังเป็นคนที่ พร้อมที่จะรับเขากลับมา เพราะเขาอยู่ในหัวใจคุณนะชาวราศีกันย์สุดท้ายแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะมาดูกันดีกว่าค่ะชาวราศีกันย์ว่า ไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรคุณนะใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ ID มาหาโบได้เลยนะคะที่ bo.2317 นะ หรือช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างเลยนะคะส่วนใครที่ต้องการที่จะเสริมเสน่ห์ของตัวเองนะคะเสริมเสน่ห์เสริม เมตตาเกี่ยวกับเรื่องของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอยากเป็นลูกรักองค์เทพแนะนำให้บูชาน้ำหอมนะคะน้ำหอมไปถวายองค์เทพนะคะเพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่โบบอกว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบเรื่องของการจุดธูปจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ยการถวายของหอมโดยการถวายเครื่องหอมอะค่ะอาจจะเป็นในรูปแบบลักษณะของน้ำหอมแบบนี้ก็ได้ไปถวายให้กับองค์เทพเมื่อถวายเสร็จแล้วสามารถลากลับมาใช้เองได้นะคะนะก็ตามนี้หรือจะสามารถเอาติดไว้ที่หิ้งพระก็ได้โบกล้าพูดเลยว่าน้ำหอมโบกินติดทนนานถึง24ชั่วโมงเลยแนะนำให้ฉีดกับถ้าสมมุติว่าคุณมีหิ้งพระบูชาใช่ไหมคะจะมีแบบดอกไม้ปลอมอะไรประมาณนี้นะอาจจะเป็นดอกไม้ผ้าเนาะให้คุณฉีดใส่ดอกไม้ปลอมอาจจะอยู่ติดนานติดห้องพระแล้วหอมมาก นะคะลองดูเผื่อใครสนใจนะก็ทักมาที่ LINE ID ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะไหนเรามาดูกันดีกว่าค่ะคนที่เกิดราศีกันย์องค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรคุณคะไพ่พ่ออยากบอกอะไรคุณคะ โอ้โห พูดเรื่องความรัก ความรักก็มา ขอให้คุณศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องพรหมลิขิต โอ้โหพ่ออยู่กับคุณตลอดเวลาเลยอ่ะคนเกิดราศีกันย์คนเกิดราศีกันย์คุณเป็นคนที่ศรัทธาเกี่ยวกับเวลาศรัทธาอะไรคุณยึดติดยึดถือยึดมั่นมากๆเลยนะแล้วคุณเป็นคนที่มั่นคงกับสิ่งที่เรียกว่าศรัทธามากๆเลยเนาะทีนี้ไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศท่านอยากบอกว่า อะไรก็ตามที่ เป็น บุญสัมพันธ์นะคะ ยังไง มันก็ต้องทำงานในด้านดีเสมอ ถ้าคุณเชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์ สิ่งที่เป็น สิ่งที่คุณคิดอะมันย่อมจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนให้คุณคิดดีทำดีปฏิบัติดีย้ำนะคะว่าต้องคิดดีทำดีปฏิบัติดีแล้วก็สิ่งที่คุณยึดถืออยู่ณตอนนี้ที่คุณศรัทธาอยู่ตอนนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะคุณมีความรู้สึกว่าณตอนนี้คุณอยากอยู่กับตัวเองเนาะ อะไรก็ตามถ้าคุณมีความรู้สึกว่าใครก็ตามนะชาวราศีกันย์ที่รู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะอยู่กับตัวเอง ก็ มันเป็นสัญญาณหนึ่งค่ะที่บอกได้ว่าคุณรักตัวเองมากๆนะคะเหมือนองค์พ่อมาบอกว่าถ้าวันนี้ลูก รักตัวเองมากพอ ลูกก็จะเจอคนที่รักลูกเหมือนที่ลูกรักตัวเองนั่นแหละนะก็ขอให้บุญสัมพันธ์ทำงานนะคะชาวราศีกันย์โชคดีทุกท่านค่ะและสวัสดีค่ะ